ผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ นี่ก็อยู่ร้านข้างถนนเวียดนามครับ เป็นร้านกาแฟนะครับตกเย็นๆก็จะตั้งอย่างนี้ครับ คนเวียดนามเนี่ยเขาชอบนั่งแล้วก็หันหน้าไปที่ถนนนะฮะแล้วก็ ดูผู้คนผ่านไปผ่านมานะครับขี่คนขี่มอเตอร์ไซค์ไปมา แล้วก็มีเครื่องดื่มอยู่ตรงหน้า แล้วก็ไม่ใช่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคนนั่งร้านอย่างนี้เนี่ย ไม่ใช่มานั่งกินเบียร์นะครับเขาไม่ได้กินเบียร์มากมายอะไร เขาก็จะสั่งอาหารก็จะสั่งขนมนะครับมีของว่างเล็กน้อยนะครับเม็ดแตงโมอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นพวกน้ำปั่นพวกกาแฟนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับ เรียก Sữa chua đá นะ Sữa chua đá นะก็คือเสือก็นมนะครับ จัวก็เปรี้ยวครับ đá ก็น้ำแข็งหรือก้อนอะไรเงี้ย ก็คือนม เปรี้ยวใส่น้ำแข็งนะฮะก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ นมเหมือนโยเกิร์ตเนี่ยครับก็ไปยีใส่น้ำแข็งใส่แก้วมา เนี่ยครับแล้วก็มีหลอดดูดให้มีช้อนให้ เนี่ยฮะ มักจะเป็นแบบสองกล่องเล็กนะครับรวมกันเป็น Sữa chua đá แล้วก็มีน้ำชามาให้กินล้างปากนะฮะ นะครับใครมาเวียดนามเนี่ยก็ ลองทานดูนะครับเป็นโยเกิร์ตใส่น้ำแข็งนะฮะ ก็อาจจะแปลกหน่อยในความรู้สึกคนไทยแต่ว่ารสชาติก็ไม่เลวนะครับ ลองซื้อทานดูนะครับ Sữa chua đá นะฮะ เราพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ โยเกิร์ตใส่น้ำแข็งที่ประเทศเวียดนามครับผม